มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปิดตำนานหมอลำชื่อดังสาธิตทองจันทร์เสียชีวิตในวัย หกสิบแปด ปี ทางด้านภรรยาได้โพสต์ เฟซบุ๊ก สาธิตทองจันทร์เผยประวัติการรักษาที่หลายคนไม่เคยรู้นะคะ โดยบอกว่าประวัติการรักษาพี่นิดคนเดิมเขียนโดยภรรยาของพี่นิดเอง เริ่มป่วยเป็นความดันโลหิตสูงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไปทำการแสดงที่จังหวัดนครนายกรู้สึกเจ็บหน้าอกด้านซ้าย ซึ่งตอนนั้นพี่นิดอาศัยอยู่กทมหนองแขม ตอนเช้าก็เลยไปเช็คร่างกายที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแค หมอบอกว่าเส้นเลือดหัวใจตีบ จึงรีบส่งไปทำการบอลลูนที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นกทม ต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เส้นเลือดหัวใจเส้นที่สองตีบอีก ตอนนั้นย้ายครอบครัวกลับมาอยู่ที่กาฬสินธุ์ ได้ทำการรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์หัวใจสิริกิติ์ขอนแก่น ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกิดอาการชีพจรเต้นช้า ได้ทำการรักษาที่ศูนย์หัวใจสิริกิติ์เป็นเวลา สิบห้า วัน กลับมาที่บ้านก็ใช้ชีวิตตามปกติ เช็คกล่องหัวใจทุกระยะ ต่อมา สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่นิดมีอาการวิงเวียนศีรษะ จึงเข้ารักษาที่โรงพยาบาลนาเชือก แพทย์ได้ส่งต่อการรักษาไปที่โรงพยาบาลมหาสารคาม ซีทีสแกนพบเลือดออกที่ก้านสมอง ก้านสมองบวม ไม่สามารถผ่าตัดได้ เพราะเป็นบริเวณสำคัญ แพทย์จึงรักษาตามอาการ พี่นิดอดทนสูงมาก สมองไม่ตอบสนอง แต่หูยังได้ยินเป็นบางครั้ง จนวันที่ หก ประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีพี่นิดจากไปอย่างสงบ เหมือนคนนอนหลับไป ปลอทุกครั้งที่พี่นิดเจ็บปวดหรือว่ารักษาตัวพี่เขาจะไม่ให้แฟนๆรู้ เขาอยากจะให้แฟนเพลงเห็นเขาในด้านที่แข็งแรงมีความสุข พี่นิดจะบอกทุกครั้งว่าถ้าจะไปขอไปแบบสงบ และขอเป็นพี่นิดที่ดูดีจนถึงวันสุดท้าย หลับให้สบายนะคะ ตานิดคนเก่ง อะไรยิ่งจะอยู่ในใจตลอดไป ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณสาธิตทองจันทร์ด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ